วันนี้เราจะแวะที่ไหนกันบ้างดี แวะจันทร์ก่อนแวะจันทร์ก็ที่เที่ยวเยอะนะ
เยอะเลย ทะเลเราไม่มีแบบนี้บ้างวะ
ไม่เจอใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็จะไป นั่งชมบรรยากาศตอนเช้าๆ8 โมงเช้านะครับผมนี่มุมนี้ก็สวยนะถ่ายรูป แล้วก็ มุมหนึ่ง กำลัง action
ได้ไหมวะ
กันอยู่นะครับ
ได้ได้
เดินไหม
ลมแรงมากครับทุกคน
อากาศ ดีมากครับไม่มีแดดเลยสักแอะเลย
<laughs> ไม่มีแดดเลย
ไม่มีแดดเลยสักแอะ
ฟ้ายังมืดอยู่
เหมือน มาเป็นเหมือนยังไงล่ะเรามาเกาะส่วนตัวเราไม่มีคนเลย
แต่ไม่มีคนนะมีแค่เรา3 คนนะอยู่ตรงเนี้ย
แค่เราไม่มีคนเลย
ตอนนู้นแล้วก็มีแค่เรา
ไปสักแอคหน่อยมุมเดิม
มาสองถ่ายไหม
ถ่ายว่าแต่ถ่ายให้
ถ่ายภาพ เอาแบบก็ได้เอาแบบนี้ก็ได้
ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา8 โมงเช้าแล้วทุกคนคือ ยังไม่มีแดดเลยอ่ะดูดิ แต่น้ำใสมากนะบอกเลยว่าน้ำใสมาก แต่ผม3 คนเนี่ยไม่ได้ซื้อแพ็กเกจพวกดำน้ำ หรือว่าตกหมึกอะไรนะเราแค่แบบมาพักเฉยๆหนึ่งคืนนะ แล้วก็เราก็จะกลับกันแล้ว แล้วก็เลยมาหาที่ถ่ายรูปกัน ก็เอาบรรยากาศดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะก็คือ ไม่มีใครเลยอ่ะมีแค่เรา3คนจริงๆที่เป็นนักท่องเที่ยว ส่วนคนอื่นน่าจะอยู่ที่ อีกที่หนึ่งที่เราไม่ได้ไปกันนะครับ แต่บรรยากาศก็น่าจะเหมือนกันแหละ เพราะว่าแดดไม่ออกเลย น่าจะทั่วเกาะน่าจะทั่วเกาะกูดแหละ แต่วันนี้ยังดีกว่า เมื่อวานเยอะนะเมื่อวานนี้มืดมาก แล้วก็คลื่นเยอะมากไม่เห็นน้ำไม่เห็นความใสของน้ำเลย ได้ตัวไหนเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยผลงานผลงาน
โชว์กล้องหน่อยเร็ว
โชว์ผลงานหน่อย้
โอ
ทำไมทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เนี่ยทำอย่างนี้โชว์ผลงาน
ไหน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 
นี่ไงปลาเนี่ย
ดูผลงานหน่อย
โอ้โห
นี
นี่
สุดยอดเล่ยน้องเขาเนี่ย
ของแท้อยู่ใกล้น้ำไม่เอา
ปล่อยเหรอ
ไม่เอาปล่อยเหรอ
ครับ ตัวมันเล็กเดี๋ยวมันก็
อ๋อตัวมันเล็ก
อ๋อ ใหญ่สุดตัวแค่ไหน
9 กิโลครับ
9 กิโล
เอาขึ้นยังไงเนี่ย
เอาขึ้นยังไง9 กิโล
ตกข้างนอกนะครับ ไม่ได้ตก
อ๋อไม่ได้ตกในนี้ ตัวใหญ่สุด9 กิโล แล้วปล่อยไหมหรือไปขาย
รู้ไหมเขาเรียกปลาอะไร
ปลาม้าลายหรือเปล่ามันเป็นม้าลายไงขาวดำ
ปลากระพงจะกินแล้วพี่แต่ว่าแค่ปลากระพงงับ
อ๋อปลากระพง
เราเอาอะไรเป็นเหยื่อมันปลาหมึกเหรอ
กุ้งครับ
อ๋อกุ้ง
ใช้กุ้ง
ปลาตัวแรกที่เราตกได้นี่ปลาอะไร
ตัวนุ้งนู้นเหรอครับ
ใช่
ปลาอมไข่
ปลาอมไข่ แต่ว่ามันตัวเล็กน้องเขาก็เลยต้องปล่อยไปนะครับผม
ไปบอก
ตอนนี้เราต้องมารอรถนะครับที่ศาลาเขาบอกเขานัดเวลาเรามา ขึ้นรถตอน9 โมง แอดอาร์ตสมาร์ทด็อกอีกแล้วครับท่าน รอรถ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 รถรอรถรอรถรอรถ เป็นอะไรนะเมื่อกี้
ปวดขี้
ปวดขี้ตอนนี้นะรถจะมาแล้วเนี่ยนะ
เดี๋ยว ไปขี้ตรงทางจะขึ้นก็ได้
ไม่ขี้แตกตอนนั่งรถเขาไปเหรอ
ไม่แตก
รถมารับแล้วครับผม ไป
2 วัน 1 คืนเรา ผมว่ายังไม่พอนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปไหนเลยแม่งที่เที่ยวโคตรเยอะ
อ่า อ่าฮะ
แต่เวลาเราน้อยเกินไป
เออ
รอบหน้าต้องเจอกันใหม่แน่นอน
ต้องเตรียมตัวยังไงรอบหน้า
รอบหน้าผมว่าต้องมีสัก2 วัน 3 คืนต้องมี จะได้เที่ยวทุกที่ครับเพราะเกาะมัน
เออ
พื้นที่มันเยอะ ที่เที่ยวก็เยอะ
เออ
แต่เวลาเราน้อยน้อยน้อยเกินไป
ถ้าจะมาต้องมาช่วงไหน
เขาแนะนำนะเป็นธันวามกรา
อ่า
ทะเลจะสวยมาก
เออเพราะว่ามาช่วงนี้มันช่วงนี้เรามาเดือนอะไร
เดือน
มิถุนา
มิถุนาฝนแม่งตกไอ้ซ่า
ออกได้ออกไปไหนบ้างไหม
ได้ไปเดินชายหาดแป๊บเดียวอ่ะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ไม่ได้ไปล่องเรือไม่ได้ไปตกหมึกอะไรเลยเพราะว่าออกทะเลไม่ได้
ใช่ ต้องมาธันวา มกรากุมภาทะเลสวย
โอเค เจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
เฮ้ยไอเสือ เองเป็นไอเสือใช่ไหม ทำไมลายเองเหมือนเสือเลยวะ
มาถ่ายกูคู่กับหมา
เฮ้ย เท่ว่ะ